สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งพลังธรรมชาติพลังบวกให้กันและกันนะคะ วันนี้อยู่กับพื้นที่ที่เขียวชอุ่ม และมีน้ำที่ชุ่มฉ่ำหลังฝนตก เห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็สดใส ธรรมชาติ ธรรมชาติ ซึ่งเป็นธรรมดา ธรรมดา นะคะ ค่ะ อยู่ที่ใครจะคิดบวก หรือใครจะคิดลบ นั่นเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เราเท่านั้นนะคะ ที่จะเลือกคิดบวกหรือคิดลบ คิดบวกก็ใส คิดลบก็ขุ่น นะคะ ฝากไว้ ใจใสเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาป วันนี้อยู่ในวาระหรือสภาวะใด เลือกเอานะคะ สาธุค่ะ